อันนี้ค่ะทุกคน โอ้โห เปิดมาก็คือหน้าสดเลยนะ วันนี้นะคะไม่น่าจะไป cafe นะ ไปถ่ายรูปนะ เพราะว่าไม่ได้อัพ ไอ จี นานมากๆเลย ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก คือมีนาไม่มีรูปลงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะ ส่วนใหญ่ก็ไปแต่ยิม อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าหน้าสดใช่ไหม มันก็จะมีสิว ช่วงนี้มีนาประจำเดือนมานะคะ สิวมันก็เลยขึ้นนะ ก็นั่นแหละเรียวๆนะคะ สดๆเลย งั้นเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันดีกว่านะ มีนาไม่ไหวกันหน้าสดมากตอนนี้ หิวข้าวเช้า cafe ไหนไม่รู้ว่าจะไป cafe ไหนนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่ คือตอนนี้นะมีนากำลังลุ้นดินฟ้าอากาศมากเลยนะว่าฝนมันจะตกไหมนะ เดี๋ยวมีนาให้ดู โอ้โห ดูดิ อย่างครึ้มอ่ะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าฝนจะตกไหม ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวมีนามาแต่งหน้านะ ก็เหมือนเป็นการอัปเดตเล็กๆนะว่ามีนาแต่งหน้าอะไรยังไงบ้างนะ ใช้อะไรบ้าง เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้านานมาก คือเอางี้นะคะทุกคนมันเป็นวิธีการแต่งหน้าที่ง่ายมากนะ เพราะว่ามีนาไม่ค่อยแต่งอะไรเยอะนะไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนเป็นเหมือนมีนานะแม่พอเราเริ่มมาเยอะเยอะขึ้นคือจริงยี่สิบสี่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าพออายุเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยมันอยากแต่งหน้าน้อยๆแบบแต่งหน้าก็ได้ให้หน้ามันดูเด็กลงเดี๋ยวมีนาขอมัดผมก่อนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะถ้ามันดูแบบอะไรชมพูไปหมดช่วงนี้มีนาอินกับสีชมพูมากๆเลยนะวันนี้มีนาใช้นามิเมกาโปรบีบี Wet to Powder เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกทุกคนน่าจะคุ้นๆกันแหละอันนี้ซองดำตัวดังในเซเว่นเลยนะคืออันนี้เขาขายดีมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วมีนาก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เคยซื้อมาใช้ตอนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนนะวันนั้นมีนาไม่ได้พกเครื่องสำอางอะไรเยอะแยะอันนี้นะคะทุกคนเป็นเนื้อ บี บี นะแต่ว่าเนื้อแน่นเหมือนรองพื้นเลยนะเนี้ย อุ้ยงานเทไป
좋아. Sunshine, shine.
ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนมันปกปิดดีนะมันเป็นเนื้อ matte อ๋อและอันนี้นะคะทุกคนมันมี undertone เหลืองด้วยนะคะก็คือใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะนี่นะคะทุกคนตามชื่อเลยนะเวลาเราทาไปเนี่ยคือเนื้อครีมจะเปลี่ยนเป็นแป้งเลยนะ
One step down.
มีนาใช้ฟองน้ำด้วยนะคะมีนารู้สึกว่ามันยิ่งแบบว่า ดูเข้ากับผิวมากขึ้นแต่ถ้ารีบๆนะคะมีนาคงใช้นิ้วนะมันง่ายสะดวกเร็วดีถ้าถามว่ามันดียังไงนะคะทุกคนมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะแล้วก็คุมมันดีแล้วก็มีกันแดดด้วยนะก็คือเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลยนะไปหามาลองใช้กันได้นะคะทุกคนคือราคามันไม่แพงนะสี่สิบเก้าบาทนะคะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาอันนี้ก็ซองหนึ่งใช้ได้นานอยู่นะแต่นี้มีนาซื้อมาสำรองนะก็คุ้มนะซื้อทีหนึ่งปกติเนี่ยมีนาก็จะลงแป้งเลยนะแต่ว่าอันนี้อยากให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะแบบว่าให้มันเข้ากับผิวมากขึ้นอันนี้เป็นที่เขียนคิ้วของเมเลสกานะคะทุกคนเล็กมากคือดีมากหรือว่ามีนาไปสักคิ้วดีให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องเขียนคิ้วนาขี้เกียจเขียนคิ้วอะพูดตรง
나만 사랑한다
แค่เขียนคิ้วเสร็จแล้ว ต่อมาเรามาแต่งตากันนะคะ ก็จะเป็นโทนสีชมพูง่ายๆง่ายๆเลยนะ อันนี้มีนาใช้ palette ของ Three Concept Eye ก็อย่างแรกนะคะมีนาก็ใช้สีอันนี้นะคะ คือมีนาจะไม่แต่งตาเยอะนะ อยากได้ให้มันแบบว่าอ่อนๆละมุนละมุน ยังซูมไม่ถนัดเลยอ่ะใช้มือเหอะใช้นิ้วนั่นแหละ ต่อมามีนาจะใช้บางทีมีนาก็ใช้สีตรงนี้นะคะกับสีอันนี้แต่ว่าอันนี้อยากได้เข้มๆหน่อยก็จะใช้สีข้างล่างสีเนี้ย เห็นไหมมันจะเข้มขึ้นเนาะ แล้วมีนาก็จะใช้แปรงแบบหัวตัดเล็กๆอย่างนี้นะไปที่สีน้ำตาลนะคะแล้วก็ใกล้ๆชิดโคนขอบตา ประมาณนี้นะคะแล้วมีนาก็จะใช้เป็น glitter นะของ อิตูดี้
새벽 두 시
เสร็จแล้วนะคะถ้าแบบว่าอยากได้มุกเพิ่มมีนาก็จะทาอันนี้นะคะเป็น Bling Bling Eye Stick นะคะของอิตูดี้
남들 인생 둘러
ต่อมานะคะมีนาใช้เป็นดินสอนะคะเขียนขอบตา inliner นะคะของ Clio นะสีดำ เราก็ใช้เล็บนี้ก็ได้นะ ปาดปาดตรงปลายๆขอบๆเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้
겠네. 아,뭐 한
ส่วนใครจะปัดมาสคาร่าหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแต่ว่านี้มินาเพิ่งไปลิฟต์ขนตามาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามันแบบข้างนี้มันตกแล้วนะมินาก็จะใช้หนีบเอา
이제 다
ป่ะต่อมาเรามาลงแป้งกันตอนนี้นะคะมินาใช้แป้งพับเจ้านางหรือเจ้านาง Perfect Bright ยู วี Two Way Powder Foundation อันนี้จากที่มินาใช้มานะคะมันปกปิดดีเลยนะคุมมันเกลี่ยง่ายอ๋อแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยคือหน้าผ่องตลอดทั้งวันนะคะทุกคนไม่เป็นคราบนี่มินาก็ใช้เบอร์สี่ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนเบอร์ขาวสุดเลยนะแป้งเจ้านางนะคะมีส่วนผสมของน้ำมันตับปลาด้วยนะคะช่วยผิวฉ่ำวาวนะคะทุกคนดูสุขภาพดีเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่ออ๋อเทคโนโลยีนะคะ Soft Focus ที่ช่วยปิดริ้วรอยนะคะแล้วก็เบลอรูขุมขนด้วยนะก็เหมาะกับช่วงนี้มากนะคะเพราะว่าตอนนี้มีนาสิวขึ้นนะเอาจริงนะคะทุกคนตอนนี้เขามีสี่เฉดสีเลยนะเดี๋ยวมีนาสวอตสีให้ดูนะคะทุกคนทั้งสี่สีเลยอันนี้นะคะที่มีนาใช้อยู่นะคะสี่ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนสีขาวอมชมพูนะส่วนอันนี้ สี่สองหนึ่งนะคะผิวขาวเหลืองอันนี้เบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคนผิวสองสีและสุดท้ายนะคะศูนย์สามผิวแทนนะเดี๋ยวมีนาจะขึ้นเป็นบีโลแหละอ๋ออันนี้ลืมไม่ได้เลยนะคะลืมไม่ได้เลยจริงๆคือถ้าใครเป็นคนที่แบบใช้แป้งเจ้านางอยู่แล้วนะคะเขามีแคมเปญด้วยนะเจ้านางใส่เปย์นะคะชวนช็อปแป้งพับลุ้นรับรางวัลใหญ่ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนเขาแจก iPhone นะคะทุกคนแล้วก็เซ็ตเครื่องสำอางแบบทุกเดือนเลยนะแถมสิ้นปีนะคะทุกคนลุ้นรับรถ Good Cat นะคะมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทซื้อแป้งแล้วได้รถอะเอาดีก็รีบๆกันเลยนะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ก็คือลุ้นรับรถวันคริสต์มาสเลยนะลูกของรางวัลกันและจะเข้าร่วมก็ง่ายมากมีสาม step หนึ่งขูดสองสแกนสามลงทะเบียนแค่นี้ง่ายๆเลยง่ายกว่านี้นะคะก็คือหาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะมีทั้งที่โลตัสวัตสัน EVEANDBOY ท็อปก็มีนะคะคือเยอะมากๆเลยก็ถ้าใครอยากรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดเจ้านางไทยแลนด์ต่อมานะคะเรามาปัดแก้มกันมีนาใช้เป็น Three Concept นะคะเป็นสี Mono Pink ก็คือชมพูเวอร์
예전의 나라 Let me be
สุดท้ายนะคะมีนาก็จะมาทาลิปสติกกันนะคะใช้ของ Rom and นะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นสีชมพูออกพีชๆนิดนึงมีนาชอบนะน่ารักดี
가는 나 찾아가는 삶을 살아.
นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะมีนาก็จะปล่อยผมแล้วก็มัดผมเดี๋ยวดูอีกทีก็ประมาณนี้นะจะเป็นลุคแบบว่าน้อยๆนะคะออกแนวชมพูชมพูนะเดี๋ยวให้ดู outfit วันนี้ อือชือ นี่ลุคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นไงสีชมพูน่ารักไหม แบลสุดๆเลยนะคะบอกเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ cafe นะเนี่ยเห็นไหมน่ารักเนี่ยแต่งงี้มันดูเด็กอะ
One step away from having it all. Boyfriend, girlfriend, a fancy car. You're insatiable. You just want more. Climbing mountains, crushing your goals. But you put your happiness on hold. Still waiting.
ทุกคนดูบริเวณที่มีนานั่งดิ ไม่มีคนเลยอะ แต่ว่าคนเริ่มเยอะแล้วจริงๆที่มีนานั่งอยู่ตอนนี้มันเป็นแบบ ข้างๆร้านอะทุกคน เพราะคนในร้านเยอะมากแล้วก็แบบเพลงดังมีนาก็เลยมานั่งตรงนี้แทนแต่โชคดีนะที่แบบว่าฝนมันหยุดตกแล้วอะเลยนั่งตรงนี้ได้นะแล้วอากาศก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าแบบคนก็เริ่มเยอะขึ้น ช่วยเดี๋ยวจะให้ดูของที่มีนาสั่งนะคะว่ามีนาสั่งอะไรมาบ้างนะนี่เป็นสตรอเบอรี่ทาร์ตนะคะแล้วก็ dirty อร่อยมากเลยอ่ะตอนนั้นมีนาซดแบบกระโดดเป็นแก้วเป๊กเลยตอนนี้นะคะมีนาก็อยู่ที่นานา cafe นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบ specialist นะแต่ว่ากาแฟอร่อยมากแล้วตอนนี้ก็คนเยอะมากด้วยคือมีนาเคยมาครั้งแรกตอนที่ร้านเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยนะทุกคนไม่มีคนเลยตอนนี้คือคนเยอะเยอะจริงเพราะที่จอดรถด้วยดูดิ อันนี้คือให้ดูแบบข้างๆว่าแบบอาจจะมีเสียงแบบพี่มอไซค์เสียงรถนิดนึงนะทุกคนเพราะมีนานั่งข้างๆทางเลยนะเนี่ย ก็มีนารีบด้วยนะลืมหยิบขาตั้งกล้องมาแล้วก็ต้องถืออย่างนี้ดูดิลำบากว่ะมีนาก็จะใช้สมุดนะคะในการลองก็อาจจะเห็นเหนียงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฉีดแฟตเอา <gasps> กล้องหนูจะตกปะมุมหน้าคือเสยเหนียงเวอร์จะชิมกาแฟกัน อร่อยแบบชอบกาแฟที่นี่มากมันอร่อยเรามากินทาร์ตกันดีกว่าลืมถ่ายรูปอ่ะโมได้ถ่ายมากอ่ะ จังกินมีดอกไม้ด้วยชิวๆ อร่อยนะแต่ไม่หวานหรือว่าหรือว่ามันหวานแต่เป็นน้ำติดหวานมากไม่น่ารู้สึกมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อร่อย
Crook, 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 crazy. Yeah. Release your control, let your body go a little crazy.
มาอัปเดตแบรนด์กันก็ตอนนี้นะคะ Kid from Seoul นะกำลังจะอยู่ในขั้นตอนการผลิตตอนนี้ก็กำลังเคลียร์เรื่องพวกสกรีนเย็บปักอะไรอย่างนี้อยู่นะแต่มีนาก็ได้จ่ายก้อนใหญ่ไปแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวมีนา spoil นะว่าปล่อยอะไรบ้างนะคะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกัน ก็จะมีเสื้อยืดกางเกงคาโก้ hood กระเป๋าผ้าแล้วก็กางเกง sweatpants หลักๆก็จะประมาณนี้นะอ๋อแต่ว่าล็อตแรกนะคะทุกคนมีนาจะทำเป็นแบบเน้นสีดำไปก่อนนะเพราะว่าง่ายๆนะคะมันใช้ตังค์เยอะมากนะแล้วก็สีดำคิดว่าทุกคนน่าจะแบบหยิบใส่กันบ่อยมากกว่า ยังไม่มีขาตั้งกล้องอ่ะ ก็นั่นแหละฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน อ๋อแล้วก็มีนานะคะ อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ คนที่ติดตาม ไอ จี Kid from Seoul นะแบบ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ คือขนาดที่แบบว่ามีนาทำ ไอ จี แบรนด์อะปล่อยมาแบบสองปี แล้วก็ไม่ได้โพสอะไรเลย ก็ยังติดตามอยู่หรือว่ามีคนเข้าไปติดตามมากขึ้นอย่างเงี้ยก็คือมันแบบพูดไม่ถูกอะทุกคนแบบน่าจะ get feel ที่แบบมีนารู้สึกแบบขอบคุณจริงๆแบบขอบคุณมากๆค่ะ ก็ใกล้แล้วนะคะ ทุกคนมีนาตั้งใจว่าจะปล่อยปลายปีนี้นะ คือต้องปล่อยให้ได้แน่ๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้คือตั้งใจทำมากจริงๆ คือมีนาไม่เคยคิดเลยนะว่าการทำแบรนด์คือมันใช้เวลานานมาก แล้วมีนาก็ซวยมากที่มาทำแบรนด์ช่วงที่โควิดระลอกแรกอะเดี๋ยวให้ดูท่านั่งไกลๆ เมื่อกี้มีนานั่งอย่างเงี้ย อุจุจุจุก็นั่นแหละค่ะ ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าผลิตไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่ามันใช้เงินเยอะกว่าที่คิดนะ อ๋อ เสื้อยืดนะคะจะมีอยู่สองลายก่อนนะ ลายแรกนะคะก็จะเป็นโลโก้ธรรมดาเนี่ยแหละ ส่วนลายที่สองนะคะจะเป็น exclusive นะ เฉพาะแค่ล็อตนี้เท่านั้น ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ limited แล้วก็ทำน้อยมากด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย นั่นแหละ Kid from Seoul นะคะ ก็ไป follow กันได้นะคะทุกคน ก็นั่นแหละแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไปแล้ว เดี๋ยวมีนาไปกินต่อ บ๊ายบาย
Just crazy, uh, well, it's so crazy, so crazy. Think your body.
ดูเหมือนไม่ร้อนนะแต่อากาศร้อนมากเลยอะเหงื่อแตกเลยอะ